อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง อ่ะเช้านี้ มาเจอกันตามสัญญา ลงป่าลงป่าพี่น้อง ลงไว้แล้ว อยู่ข้างล่างนู้น เดี๋ยวพาไปดูหมึกพี่น้องพวก ออกหมึกเมื่อคืน พวกได้หมึกมา หมึกหมึกหมึก โอ้เนี่ย หมึก แหใช่ไหมนี่แหครอบใช่ไหม
แห่มือครับ
โอ้
ได้ปลาไหมครับ มาดักปลาได้ไหมครับ
ยังไม่ได้นั่นเลยนี่เพิ่งลง
อ๋อ ต้องลงช่วงเดี๋ยวสว่างไม่สว่างอ่ะ
ใช่
ตอนสว่างแล้วมันเห็นชัด มันรู้
แต่มันเยอะนะเมื่อวานขึ้นเป็นก้อนเลย แต่ไปดักโอ้โหตามไม่ทันเมื่อวาน ปลาก้อน นี่ครับ พาหนะ ในการหาปลา เรือแคนู แคนูคู่ชีพ ของสองผู้เฒ่าพี่น้องเนี่ย ไม่ได้ลงนานเนี่ยหลายเดือน ช่วงนี้มาลงกันบ้าง เดี๋ยวคอยติดตามชมตอน กูอวนนี่พี่น้องนู้นอวนอยู่นู่น แถวนั้น เดี๋ยวลงไปสักชั่วโมงเดี๋ยวค่อยไปดู กับเพื่อนนี่น้องเพื่อนนั่งคอยข้างบน นั่งจิบกาแฟ นั่งคอยนั่งคอยเวลา จะได้ปลาหรือได้กินส้มตำต่อ ก็คอยติดตาม พวกเนี้ย พวกใช้แหมือเห็นป่ะ
ทอดอะ
เออ มามาพี่น้อง ลงอวนแต่กินส้มตำเนี่ย ส้มตำส้มตำ มามามา ตั้งโอตั้งโอ ไม่ใช่ผักกาดหินนะผักตั้งโอ
จอยอ่ะไม่ใช่ ใช่ป่ะ
เอ้ย
ใช่ไหม
อืม
ไม่กินอ่ะ อืม ไม่ร้อนนะลูกเอ้ย ร้อนไหม
ไม่ร้อนใส่หมวก
ข้าวต้ม
ไม่ร้อนน้ำ
เมื่อวานได้สามโลแล้ว
วันนี้ออกยังไงได้ยังอะอะไรยังไม่ทันได้ปลากินส้มตำอยู่เลย
อืม เดี๋ยวไต
จะตักโลกโลก
เดี๋ยวไตไปล้ม
เออ
ยังไม่ได้ปลาเลย ลงไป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 
ตัวเราเป็นเขา นะ
ได้กินปลาเนี่ย
อืม
ไปช่วยรถตรงนี้
อ้าว ใครนะ นี่เจเอาผ้าวางให้เลยเราอะ
ฝรั่งเนี่ย
ส่งคนเมื่อกี้มา
อืม
ไอ้ดำ เดี๋ยวถ้าไอ้ถ้าข้าจะตีเองไอ้ดำ อ๋อเมื่อกี้ผมซักไม่ต้มให้มันกิน
อืม
เมื่อวานป้าแป้งก็ไม่ต้ม
ต้มมันกินหมดแล้ว
เหรอ
อืม
พี่แกน
ฮะ
ฝรั่งมันเอาของไปวางที่เหลือพี่แกนพอดี
ก็นั่นที่ตะเกียมบอกเอากีสติงวางด้วยพอจะไปเอา
จะเอาอะไรระวังจีสติง
กิ เอากีสติงไง
เออเป่าตังโทรศัพท์
เอาจริง
กีสติงก่อนเป๋าตังไว้นั่นแหละ
แล้วแล้วถ้ามันมีถ้ามันมีตัวเดียวอ่ะอีกคนนึงเอาข้างหลังหรืออีกคนเอาข้างหน้า
คนละครึ่งผ่าครึ่งเลย
เอาให้กัน
หักครึ่งเลย
คนละครึ่ง
เออ ฮะ
พอเอาไปแล้วจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
อะไรอะ
เอาไปดม
พี่แกนจะเอาไปดม
บอกกินผักอะไร ผักให้กินเยอะๆมัน
ใครบอก
พวกไทยยูเปอร์
เหรอ
อืม
เพราะว่า
มันจะได้ช่วยย่อยง่าย
อืม แบบทยอยแบบธรรมชาติเนี่ยผมว่าดี
ใช่
ดีฝ่าไปซื้อยากินนะ
อืม นานๆกินแบบนี้อร่อยกันว่ะ
อืม
นะ
อืม
มันได้ขนมจีนห่อเหมือนเรากินเมี่ยงนะเมี่ยงส้มตำนะเนี่ย
อืม ติดโอนกูจะมึง เมื่อน้ำหยุดเราจะเริ่มจะขึ้นนะผมว่าเนี่ย
อืม
โอนไม่เดินไม่กระดิกเหรอ แล้วไอ้ปลาก้อนนูนยุงนอกนะ เลยแต่แก้เจ็บเอวดีว่ะ
ดีนะหายเลย
อืมอืม
จาก
แก้เจ็บแล้วแล้ว แล้วนอนตื่นขึ้นมาไม่เมื่อยไม่อะไรด้วย
ไปยืนอยู่หน่วยกลับมามากินเออเช้ามานอน ไม่เก็บเออตอนแรกหูปวดมาก
ไปต่อได้ไง นานๆได้ยืนนะ
ใช่ ไปหานี้ไม่มีวันมันหมด
อะไร
ผักกาดไอ้แก้ว
อืม ไอแมวมันก็เดินตามบ่น เมื่อไหร่กูได้กินวะเมื่อวานนี้ไม่ทำปลากันวะ
อืม
ผมว่ามันต้องคิดแหละใช่ไหม เออเมื่อวานกูได้กินปลาในเวลามึงกินกันเนี่ยวันนี้ไม่ทำให้กูกินนะ
บางทีทำก็ไม่กินหรอก มันอ้วนเฉยเนี่ยไอ้ยำเนี่ยอ้วนครับพี่น้องไม่ได้อะไรเลยวันนี้ลงทะเล เก็บเรียบร้อยแล้ว เรือ เก็บอวน อวนก็เก็บแล้วครับ วันนี้อวนขาดด้วย ต้องไป ต่อใหม่อีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วครับทีนี้ถึงจะลงมา หาได้ เดี๋ยวไปล้างตัวก่อนพี่น้อง ชิม ไม่เย็นเลยน้ำ อุ่นๆ ถึงคอแล้ว อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงแรงใจผมด้วยนะพี่น้อง หาปลาก็ไม่ได้อวนขาดอีกต่างหากคนนี้ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่เอาอวนไปนั่นก่อน สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลากันพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ